สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็มาขับเจ้า CAT สามศูนย์ ดี ทู ครับ หนุ่มบิวไม่มาครับ ก็จะดึงดิน ที่เทเกินไปใน สวนในแปลง อ้อยแปลง ยางพาราครับ เราเทเกินเข้าไปเราก็ดึงดินกลับมาคืนครับ การทำงานเราจะไม่ทำให้เกษตรกรเดือดร้อนครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็จะ เอาไมคโครดึงกลับมาคืนครับ ก็ดึงไว้ เป็นแนวเป็น กองอย่างนี้ครับไว้เอารถเกรดมาปรับเกรดครับ ก็รถเกรดก็จอดไว้ข้างหน้านู่นแหละ หนุ่มบิวไม่มาครับวันนี้ ก็ได้ลงมือเองเลยครับ ลงมือเองขับเอง นี่ครับ เราก็ดึงดินกลับมาคืนครับ เราจะไม่ รบกวนชาวไร่ชาวสวนครับ เดี๋ยวรถเกรดดึงก็ทำยากครับเดี๋ยวจะ โดนอ้อยเขา โดน ต้นยางเขาครับไปข้างหลังทางนู้นก็จะมี นะครับกองดิน อยู่ในเขต ติดเขตต้นยางครับ จะดึงออกมา มาจอดรถเกรดไว้เราก็มาขับแมคโครก่อนครับ หลังเกรเดอร์ก็จะทำงาน สบายๆครับ เราคิดซะว่าเป็นงานของเราเองครับเราไม่ต้อง ซีเรียสอะไรครับ คิดซะว่า เรา รับงานเองทำเอง ถ้าทำอย่างนี้จะมีความสุขครับ ไม่ต้องไปรอ คนนั้นคนนี้ มาเกี่ยงว่าเอ้ยเราทำงานเยอะ ค่าแรงแค่นี้ไม่คุ้มอะไรเงี้ยหรั่งเกรเดอร์จะไม่คิดอย่างนี้ครับ คิดว่าเป็นงานของเราเองครับ ทำอย่างนี้ก็ งานก็จะเดิน ต่อเนื่องครับเราจะไม่ชะงัก นี่ครับ เราก็ดึงดินกลับมาคืนครับ ที่หรั่งเกรดเดอร์เทฝากเขาไว้ครับมันเป็นดินเละเราก็เทฝากเขาไว้หน่อย ให้รถวิ่งได้ ข้างหนึ่งเทไว้ข้างหนึ่งครับ งานหรั่งเกรดเดอร์ก็จะอยู่ในเขต ชายแดนครับติดป่า ส่วนมากก็จะอยู่ ตามป่าอ้อยป่ายาง สวนมัน อย่างเงี้ยครับ เราดึงดินกลับครับ เราเทล้ำไปในเขตเขา ก็ เทฝากเขาไว้ครับ นี่ ขับไมคโครก็มันดีครับ หรั่งเกรดเดอร์ก็ชอบ ขับไมคโคร ถ้าพูดถึงขับรถเกรดกับไมคโครหรั่งเกรดเดอร์ชอบขับไมคโครมากกว่าครับ ก็ขับรถเกรดเพราะอะไร <laughs> ขับรถเกรดเพราะว่าอัพค่าแรงครับ <laughs> พูดตรงๆ อัพค่าแรงครับขับรถเกรด แต่ที่ชอบชอบแมคโครครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ยังติดตามและให้กำลังใจกัน เมื่อวานหรั่งเกรดเดอร์ก็ได้รับรหัสพินแล้วครับ เปิดสร้างรายได้ ก็เราก็มีเงินเดือน YouTube แล้วครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี <laughs> ผู้ติดตามจะชอบวิดีโอเราหรือเปล่าก็หรั่งเกรดเดอร์ก็จะมีสาระบ้างไร้สาระบ้างครับ ก็รับชมเพื่อความเพลิดเพลินเอ้ยต้นยางครับต้นยาง ต้นไม้เศรษฐกิจครับ แตะแตะไม่ได้ครับ <laughs> ตรงนี้เป็นงานขึ้นถนนดินครับ งานขึ้นถนนดินถ้าเราเอารถเกรดเซาะมันจะโดนต้นยางรากยางเอาขาดครับ ก็เลยเอาแมคโครมาดึงดินกลับครับ นี่ โอ้เที่ยงแล้วตัวนี้ โอ้ได้เวลาพักเที่ยงอีกแล้ว <laughs> ทำงานสบายๆครับ อยู่ไกลบ้านหรั่งเกรดเดอร์ก็กลับมาทำงานแถวบ้าน ก็ มีความสุขดีครับ อยู่กับครอบครัว เราไปไกลมานานแล้ว เดินทางรอดเร่พเนจรหลายปีครับ กลับมาอยู่กับครอบครัวครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ก็ คลิปนี้ ก็ขอจบ แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ